สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลสเต็ปเป็นฟุตบอลสเต็ปสองในวันพุธที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยในช่องนี้นะครับก็วิเคราะห์บอลเด็ดๆไว้ให้อยู่สองคู่นะครับส่วนท่านใดที่ไม่มีที่ลงก็ขอแนะนำแล้วกันนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ร่วมสนุกได้ที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับปักหมุดไว้ให้แล้วครับ คู่แรกนะครับจะเป็นคู่ของเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนานะครับเป็นบอลซูเปอร์คัพสเปนนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองนะครับ น่าจะเป็นสนามกลางนะครับโดยเรอัลมาดริดเองนะครับหกนัดล่าสุดนะครับชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนบาร์เซโลนานะครับหกนัดล่าสุดนะครับชนะสามเสมอสองนะครับแพ้หนึ่งนะครับ จากสถิติที่เจอกันทั้งหมดหกนัดนะครับเรอัลมาดริดนะครับชนะมาสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเสมอหนึ่งแล้วก็บาร์เซโลนาชนะหนึ่งโดยในปัจจุบันนี้เรามองดูเราก็จะรู้เลยนะครับวันนี้ฟูลทีมทั้งคู่แน่นอนนะครับแต่ทางเรอัลมาดริดเองผมมองว่านักเตะจะดูดีกว่าโดยเฉพาะกองหน้านะครับอย่างวินิซิอุสนะครับดาวรุ่งบราซิลตัวนี้นะครับ ฝีเท้าดีมากๆนะครับพาทีมคว้าชัยมา โดยตลอดเลยนะครับทำให้วันนี้นะครับผมมองว่ามาดริดเองนะครับ เชื่อว่าจะดูดีกว่าทางบาร์เซโลนาแน่นอนนะครับ มันเป็นบอลซุปเปอร์คัพนะครับก็ในแมตช์ต่อไปเนี่ยก็ยังเป็นบอลถ้วยอยู่นะครับของทางสเปนเชื่อว่ามาดริดน่าจะใช้ชุดจริงวันนี้เลยนะครับบาร์เซโลนาก็น่าจะใช้ชุดจริงชุดที่ดีที่สุดในวันนี้เหมือนกันนะครับเพราะแมตช์น่าจะเป็นบอลคัพอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นบอลถ้วยเล็กนะครับอันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเอาจริงนะครับ มาดริดยังไงก็ดูดีกว่าเยอะนะครับใจผมมองดูแล้วนะครับเพราะว่า วินิซิอุสมันเก่งจริงๆนะครับผมดูฝีเท้าแล้วเก่งคล่องมากๆนะครับ ถือว่ามาดริดดูดีกว่าแล้วกันนะครับก็ ฟันธงไปทางเรอัลมาดริดนะครับต่อนะครับราคาที่ให้ต่อเนี่ยเริ่มที่ประมาณปอก่อน แต่ถ้าเกิดปอมันแห้งมากๆเนี่ยให้ไหลไปที่ครึ่งลูกได้เลยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะจบชนะเก้าสิบนาทีแน่นอนนะครับ ในคู่ที่สองนะครับจะเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ระหว่างสเปอร์นะครับกับเชลซีนะครับ แต่คู่นี้จะเป็นบอลคาราบาวครับนะครับโดยคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีวันนี้จะเป็นทางสเปอร์ที่เล่นในบ้านนะครับหกนัดล่าสุดเนี่ยก็คือชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนทางเชลซีเองหกนัดล่าสุดไม่แพ้ใครนะครับ ก็ ชนะสี่นะครับแล้วก็เสมอสองนะครับ เชลซีไม่แพ้ใครมาสิบเกมแล้วนะครับเหนียวแน่นมากๆนะครับและชุดนี้เก่งจริงส่วนสเปอร์เองนะครับก็ชนะในบ้านมาสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับแต่ในเลขแรกนะครับมันขึ้นไว้นะครับว่าทางเชลซีเนี่ยชนะมาแล้วที่ สองศูนย์ โดยในนัดล่าสุดนี้เองนะครับ และเชลซีนะครับสถิติการเจอกันกับสเปอร์เนี่ยหกนัดล่าสุดเนี่ยเชลซีนะครับชนะสามนะครับสเปอร์ชนะหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเสมอกันนะครับถึงสองนัดซึ่งดูแล้วโดยรวมนะครับถ้าจากห้านัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเชลซีเนี่ย แทบจะไม่แพ้สเปอร์เลยด้วยซ้ำนะครับแล้ววันนี้มาเยือนเนี่ยผมมองว่า มันเป็นบอลถ้วยคาราบาวครับนะครับ แล้วแมตช์หน้าเนี่ย มันก็เป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งทั้งสองทีมเจอทีมแข็งแน่นอนนะครับ สเปอร์นะครับในแมตช์หน้าอีกประมาณ สี่ วัน สามถึงสี่ วันเนี่ย จะต้องเล่นในบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ลอนดอนเหมือนกันอีกแล้วนะครับ ทั้งสองนัดติดเลย ส่วนทางทีมเยือนเชลซีเองก็จะไปเยือนหัวตารางอย่างแมนซิตี้นะครับ ผมมองว่าแมตช์นี้นะครับ ถ้าไม่แบ่งแต้มกันไปนะครับ ไม่เสมอเจ้ากันยกกันไปนะครับ ก็จะเป็นทางเชลซีที่ดูดีกว่าในเรื่องนะครับของฟอร์ม แล้วก็นักเตะนะครับที่มีตัวเลือกมากกว่านะครับ เชลซีจะมีตัวเลือกของนักเตะสำรองเนี่ย ค่อนข้างเยอะ ตัวสำรองเนี่ยดังๆทุกตัวเลยนะครับ มาทดแทนกันได้นะครับ ส่วนสเปอร์เอง ตัวสำรองเนี่ยเกรดต่ำกว่าทางเชลซีแน่นอนนะครับ แมตช์นี้นะครับ ผมเชื่อว่าเจอกันแล้วนะครับ เชลซีดูดีกว่านิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนราคาที่เปิดมานะครับ เชลซีนะครับ เปิดต่อที่ราคาเสมอนะครับ ผมก็มองว่าถ้าไม่เสมอก็เป็นเชลซีที่จะจะเบียดชนะไปแล้วกันนะครับ ก็ฟันธงคู่นี้ไปแล้วกันนะครับ เชียร์ทางเชลซีนะครับ แต่ราคาที่จะให้เชียร์นะครับ ควรจะเชียร์เชลซีที่ราคาเสมอเท่านั้นนะครับ ต่อไม่ควรนะครับ เพราะว่าคู่นี้โอกาสเสมอสูงมาก เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์นิดเดียวเท่านั้นเองที่เชลซีจะชนะนะครับ แต่สเปอร์ผมมองเลยนะครับ จากสถิติ ห้า นัดล่าสุด โอกาสที่จะชนะเชลซีค่อนข้างยากมากๆจริงๆนะครับ และแมตช์หน้าเจอกับอาร์เซนอลด้วยเป็นบิ๊กแมตช์ลอนดอนนะครับ โอกาสนะครับ ยากมากๆต้องพักตัวหลักแน่นอนนะครับ ก็จะให้ทางเชลซีไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ไว้อยู่สองคู่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ให้ทีเด็ดผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านครับผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ